จับไปนั่นแหละเออลูบนี่ลูบไป ลูบไปอีกเอ้ยบิดไปอีกช่างบิดไปอีกสวัสดีครับก็วันนี้นะครับซื้อรถเข้ามา ห้าพัน ฮะ ห้าพัน ในที่จะให้ช่างเขา ทำ modify ท่อตรงเนี้ยเพราะว่าสมัยก่อนวัยรุ่นตอน ตอน เก้าสิบ เนี่ยก็โดนท่อเนี่ย รอยประสบการณ์นะผมก็ตอนนี้ก็แก่แล้วใกล้ใกล้ลงลงแล้วล่ะก็ ก็โดนเหมือนเดิมอีกก็เลยจะให้ช่างเขา modify ให้ก็เลยซื้อซื้อตัวนี้มาราคาก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าหนาประมาณสองมิลฮะเดี๋ยวเราจะครอบใส่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับเพื่อที่จะไม่ให้โดนท่อนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูคลิปกันครับผมเชิญเลยครับฮะก่อนก่อนทำมันต้อง mark ก่อนปะครับ
ใช่ใช่
mark จุดใช่ไหมครับ อ๋อวัดระยะ mark จุดนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมนะฮะฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนตัวนี้น็อตน็อตเอ่อเท่าไหร่ฮะความยาวกว้าง
เบอร์สิบสองครับน็อตเบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสองนะฮะ
ครับ
ก็ใช้ตัวผู้ตัวเมียเชื่อมไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหรถดีๆทำฮะโอ้โหเชื่อมไปแล้วฮะนี่ต้องใช้ฝีมือนะฮะ แตะไปฮะ ไอตัวคอท่อเนี่ยตัวท่อมันมันมีความหนาเยอะไหมฮะ
หนาประมาณสามมิลนะครับ
ตัวนี้นะโมเดล เอ่อตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ทำอะไรครับ
ใส่น็อตครับประกอบน็อต เข้ากับ
อ๋อมีน็อตตัวนี้นะฮะอ่าโอเค
ก็
ลองน็อตไปนะครับ
ลองน็อตไว้ด้วย
ลองแหวน
ลองแหวนด้วย หัวท้าย ใส่เข้าไป
อ๋อ
โอเค
ตัวนี้ก็ใส่ตัวนะครับ อ่าตอนนี้เสร็จแล้วมาดูประสิทธิภาพกันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ช่างเป็นคนดูเฮ้ยนี่กางเกงดิกกี้คาฮาโชว์นะฮะหมุนนะฮะหมุนนะดิกกี้อ๋อบังคับช่างเสือ ช่างครับมาดูฮะหลังจากทำแล้วก็ให้ช่างบังคับช่าง ทดสอบครับ นั่นแหละฮะช่างบอกไม่ร้อนอ่าบิดไปครับช่างบิดไปเออมือเออมือมือไปจับไปช่างจับไปนั่นแหละเออลูบนี่ลูบไป ลูบไปอีกเอ้ยบิดไปอีกช่างบิดไปอีกร้อนแล้วบอกร้อนแล้วบอกบิดไปอีกบิดไปครับบิดไปอีกเออมันต้องอย่างงี้ขาขาหน้าขาหน่อยถอดถอดกางเกงถอดกางเกงไม่เอากางเกงมาถอดถอด โอเคครับช่างที่สุดเอาเร่งรถเร่งครับเร่งเร่งเร่งไปครับเร่งครับเนี่ยเร่งครับลูดครับลูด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 เลยครับลูดลูดโอ้โหโอ้โหตัวนี้ครับ หน้าหน้าได้ไหมครับหน้าหน้า
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนครับ
หน้าหน้าได้ไหมครับ
ข้างหน้าไม่ได้ร้อนข้างหน้าร้อน
โอเคจัดไปครับผ่านครับผมนี่เป็นการ modify ของช่างดอนพานทองแท้นะครับผมครับผม